โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนอัพคลิปลง Youtube นะครับ จากคำเรียกร้องของน้องคนนี้นะครับ อ่า โอเค ก่อนอื่นครับ ไปที่ Loom ครับ นี่พิมพ์ว่า Loom แบบนี้นะครับ กดเข้าไปครับ อ่า กดอันแรกเลยครับ อันนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะเอ่อแต่อันนี้ผมจะซิง sign up ให้ดูนะครับ อ่ากดที่ get Loom for free นะครับ นี่ อ่า นี่ครับ sign up with Google นะครับ ว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อืม อ่า ก็พิมพ์อีเมลตัวเองเลยนะครับ โอเค กดถัดไปครับ พิมพ์รหัสผ่านนะครับ อ่า ต่อไป ครับ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ครับ กดที่ More ครับ อ่า กดที่ Desktop App นี่ครับ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ แล้วกด Download for พี ซี นะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะค่อยๆเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็รอให้อันนี้มันโหลดให้ครบนะครับ อ่า พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ อ่ารอแป๊บนึงครับ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ อ่า แล้วมันก็จะโหลดแบบนี้ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเสร็จแล้วก็กดเปิดครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รอมันโหลด อ่า โอเค อุ๊ฟ อ่า โอเค กระโดดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นหน้าแบบไหนนะ อ๋อ นี่ไง มาแล้ว นี่ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีไมค์มันจะเป็นแบบ ถ้าไม่มีไมค์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คุณต้องใช้ไมค์มันถึงจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงมันจะขึ้นเห็นไหม อ่า ถ้าคุณมีกล้องคุณต้องกดตรงนี้ครับ แต่ถ้าคุณไม่มีก็ปิดเหมือนผมก็ได้ครับ โอเค อันนี้ ก็คือกดเริ่มถ่ายนะครับ โอเค อ่า มันจะนับ สาม สอง หนึ่ง แบบนี้นะครับ อ่า พอนับเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า เห็นไหม มันจะมีเป็นปุ่มหยุดการถ่าย เป็นปุ่ม restart แล้วก็เป็นปุ่มหยุดกับ ทิ้ง วิดีโอที่เรากำลังจะ เราถ่ายอยู่ครับ ทิ้งวิดีโอที่เราถ่ายอยู่ อันนี้เป็นหยุดวิดีโอครับ ให้มันเลิกถ่ายไปชั่วขณะครับ อันนี้คือเลิกถ่ายนะครับ อ่า อันนี้คือถ่ายต่อครับ อ่า ถ้าถ่ายเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากดู สิ่งที่เราอัดก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเลือกความเร็ว โอเค
แล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ อ่า เสียงจะมันจะดังไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ โอเค ถ้าดูเสร็จแล้ว ตรวจเสร็จแล้วก็กดนี่ครับ ดาวน์โหลด มันกำลังโหลดอยู่นะ อ่า นี่ไงครับ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า โอเค ไปที่ Youtube ครับ นี่ครับ กดไปตรง อ้าว กดไปที่ตรงนี้ครับ สร้างครับ อ่า แล้วก็กดไปที่อัปโหลดวิดีโอ อ่า กดเลือกไฟล์ครับ โอเค เดี๋ยวผมหาไฟล์ก่อน อ่ะ ถ้า คุณอัดแน่ มันจะเป็นมีไฟล์ขึ้นนะครับ อ่ะ คุณกดตรงนี้ครับ ไฟล์ที่คุณจะ ใช้ในการลงคลิปนะครับ อ่ะ อันนี้ครับ เป็นการตั้งชื่อครับ test ผมจะตั้งว่า test นะครับ โอเค คำอธิบายก็เขียน อธิบายเรื่องของที่คุณกำลังจะถ่ายนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นภาพหน้าจอนะครับ ภาพตอนที่เรา คือแบบว่าเป็นภาพหน้าคลิปอะครับ มันก็จะเป็นอันนี้ ถ้ามีภาพก็ใส่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีมันจะเลือกให้เองครับ อย่างเงี้ยครับ สามารถทำอย่างนี้ได้ อ่า เอานี้แล้วกัน ผมทำเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น playlist ครับ จะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ที่คุณสามารถสร้าง playlist ใหม่ได้ด้วยการกดตรงนี้นะครับ โอเค อ่าครับ อันนี้ครับ ผู้ชมครับ เราสามารถใช้เป็นวิดีโอเพื่อสร้างมาเพื่อเด็กก็ได้ครับ อ่า หรือว่าเราจะทำมาแบบว่า ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กก็ได้ อ่า อันนี้เป็นเลือกอายุครับ อ่า พอเลือกอายุมี สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น กับ เอ่อ ไม่ต้อง สิบแปด ปีขึ้นไป ก็อันนี้นะครับ โอเค เออ ไม่ไม่ไม่กดตรงนี้ อ่า ถ้าตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับ ถัดไป นี่ครับ อันนี้คือ end script นะครับ end script ก็คือ เอ่อ โปรโมทนะครับ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องในตอนท้ายของวิดีโอนะครับ อ่า อันนี้เป็นเพิ่มการ์ดนะครับ ก็จะเป็นปุ่มตัว i เนาะ ที่เห็นกัน อยู่ในระหว่างวิดีโอนะครับ อ่า ถ้าทำเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ นี่ครับ มันจะเป็นหน้านี้ ระดับการแชร์ครับ มีส่วนตัวครับ เราจะเห็นได้แค่คนเดียว ไม่เป็นสาธารณะครับ ต้องมีลิงก์เท่านั้นถึงจะดูได้ครับ อ่ะ เป็นสาธารณะครับ ทุกคนดูได้ครับ อ่ะ อันนี้ตั้งเป็นวิดีโอที่เปิดตัวทันทีนะครับ พอคือภาพอันนี้ลงกดเผยแพร่แล้วครับ มันจะเห็นทันทีครับ แต่อันนี้เป็นตั้งเวลา จะแบบว่าเห็นตอนกี่โมงก็ได้ครับ อ่า แต่คล้ายๆ live stream นะครับ แต่ไม่ใช่ครับ อันนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วกดเผยแพร่ครับ อ่า โอเคครับ โอเค กดปิดครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.